สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่2ในชั้นประโยค 1-2 ซึ่งในธรรมบทภาคที่2นี้ ก็มีทั้งหมด2วรรคด้วยกันแบ่งเป็นอัปปมาทวรรคและจิตตวรรค มีทั้งหมด18เรื่อง ก็จะเป็นการแปลโดยพยัญชนะแบบยกศัพท์ ขอให้นักศึกษาทุกท่าน โปรดติดตาม ต่อไป อัปปมาทวัคควรรณนาอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรค อันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยความไม่ประมาทมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว ตั้งแต่สามาวตีวัตถุเป็นต้นไป เป็นข้อสอบสนามหลวง พ.ศ. 2539 โดยพยัญชนะ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติโมลีอุปสโมวัชนะสงครามเป็นผู้เฉลย สนามหลวงแผนกบาลีเป็นผู้ตรวจแก้ สามาวตีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระนางสามาวดีมะยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว ต้นเรื่องต้องขึ้นมยาวุจเตเข้ามานะครับ สัทธาอันว่าพระศาสดา โกสัมพิงอุปนิสสายะโคสิตาราเม วิหารันโต เมื่อเสด็จเข้าไปอาศัยซึ่งพระนครชื่อว่าโกสัมพี ประทับอยู่ในวิหารชื่อว่าโคสิตาราม อารัพะทรงปารภ มรณพยสนัง ซึ่งความทุกข์อันสายเสียซึ่งความสุขให้พินาศคือความตาย สามาวตีประมุขขานังปัญจันนังอิทธิสตานังจะ แห่งร้อยแห่งหญิงทั้งหลายห้ามีพระนางสามาวดีเป็นประมุขด้วย มาคันธิยะประมุขขานัง ตัสสาปัญจันนัง ยาติสตานังจะ แห่งร้อยแห่งพระญาติทั้งหลายห้าของพระนางมาคันธิยานั้นอันมีพระนางมาคันธิยาเป็นประมุขด้วย กเถสิตรัสแล้ว อิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมาโทอมตังปะทังดังนี้เป็นต้น อิติตัวนี้ต้นเรื่องให้แปลว่าดังนี้เป็นต้นนะครับ อนุปุพิกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ ตัตระสามาวติ วัตถุสมิง ในเรื่องของพระนางสามาวดีนั้น อะอย่างนี้ อตีเต ในการอันเป็นไปล่วงแล้วทเวราชาโนอันว่าพระราชาทั้งหลายสองอิเมเหล่านี้ อิติคือ อัลลกัปปะราชานามะ ชื่ออันว่าพระราชาพระนามว่าอัลลกัปปะ อัลลกัปปะรัตเถในแว่นแคว้นชื่อว่าอัลลกัปปะ เวตทีปกะราชานามะชื่ออันว่าพระราชาพระนามว่าเวตทีปกะเวตทีปกะรัตเถในแว่นแคว้นชื่อว่าเวตทีปกะ สหายกา ผู้เป็นสหายกันหุตวาเป็นปัฏฐายะจำเดิมท่าระกาลโต แต่การแห่งพระองค์ทรงเป็นหนุ่ม อุคหิตวาเรียนเอาแล้วสิบปังซึ่งศิลปะเอกาจริยกุเล ในตระกูลแห่งอาจารย์เดียวกัน ปุคลังทรงยังบุคคลอุตสาเปตวาให้ยกขึ้นแล้ว ฉัตตังซึ่งฉัตร ราชาโนเป็นพระราชารัตถีในแว่นแคว้นทะสะทะสะโยชนิเก อันประกอบแล้วด้วยโยชน์สิบสิบ อเหสุงได้เป็นแล้วอัจเจนะโดยการเป็นที่ล่วงไป ปิตูนัง แห่งพระบิดาทั้งหลาย อัตโน อัตโนของพระองค์ของพระองค์ เตราชาโนว่าพระราชาทั้งหลายเหล่านั้นสมาคันตวา เสด็จมาพร้อมกันแล้ว กาลังตลอดกาลกาเลนะทำตามกาล ติดถันตาทรงยืนอยู่ นิสีทันตาทรงนั่งอยู่นิปัจชันตาบรรทมอยู่เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันทิสวาทรงเห็นแล้วมหาชนังซึ่งมหาชนชายมานางจะผู้เกิดอยู่ด้วย มียะมานังจะผู้ตายอยู่ด้วย มันเตตวาทรงปรึกษากันแล้วว่า อนุคัจฉันโตนามะชื่ออันว่าบุคคลผู้ไปตามอยู่ ปุคลังซึ่งบุคคลคัจฉันตังผู้ไปอยู่ปรโลกังสู่โลกอื่น นัตถิย่อมไม่มี สรีรังปีแม้อันว่าสรีระอัตโนของตน อันตมโสโดยกำหนดมีในที่สุด คัจฉันตังผู้ไปอยู่ปรโลกังสู่โลกอื่นนัตถิย่อมไม่มี ปุคเลนะอันบุคคลสัพพังปหายะคันตพัง พึงละซึ่งวัตถุทั้งปวงไป รวบนะครับเนื้อความ กิงประโยชน์นังอันว่าประโยชน์อะไรโนของเราทั้งหลายคารวาเสนะด้วยการอยู่ครองซึ่งเรือน ไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลายปัพพชิตสามะจักบวชอิติดังนี้ นิยาเทตวาทรงมอบให้แล้ว รัชชานิซึ่งความเป็นแห่งพระราชาทั้งหลายปุตตะทารสะแก่พระโอรสและพระมเหสี ปัพพชิตวาผนวดแล้ว อิสิปัพพชังผนวดเป็นฤาษีวสันตาอยู่ หิมะวันตัปปเทเส ในประเทศชื่อว่าหิมะวันตะ มันตยิงสุปรึกษากันแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายปหายะละแล้วราชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ปัปปชิตาบวชแล้ว ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายอสักโกตาไม่อาจอยู่ ชีวิตุงเพื่ออันเป็นอยู่ ปัปปชิตาบวชแล้วนะหาไม่ได้ ขึ้นปัปปชิตาเข้ามานะครับ เตมะยังอันว่าเราทั้งหลายเหล่านั้น ว่าสันตาอยู่เอกัฏฐาเน ในที่เดียวกันอปัปปชิตะสติสาเอวะเป็นเช่นกับด้วยบุคคลผู้ไม่บวชแล้วนั่นเทียวโหมะย่อมเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้น มายังอันว่าเราทั้งหลายวสิสามะจักอยู่ วิสุงแยกกัน ตวางอันว่าท่าน วาสะจงอยู่ เอตัสมิงปัปเตที่ภูเขานั่นอาหังอันว่าเรา วัสสิสามิจักอยู่อิมัสมิงปัปพเต ที่ภูเขานี้ปณะแต่ว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายภวิสามะจักเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกัน อุโปสถทิวเสในวันแห่งอุโบสถ อันวัฏมาสัง ตลอดเดือนกึ่งโดยลำดับ อิติดังนี้อะถะครั้งนั้น เอตะทโหสิตัดบทเป็นเอตังบวกอโหสินะครับ เอตังจินตนังอันว่าความคิดนั้นว่า เอวังปิภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้น แม้มีอยู่ ขึ้นสันเตเข้ามานะครับตรงนี้ คณะสังคณิกาวะอันว่าความคลุกคลีด้วยหมู่เทียวภวิสติจักมีโนแก่เราทั้งหลายตะวางอันว่าท่านอักคิงยังไฟ ชาไลยาสิพึงให้โพลงปัปพเต ที่ภูเขาตะวะของท่าน อาหารอันว่าเราอักคิงยังไฟพาชาเลสามิจักให้โพลงปัปพเตที่ภูเขามะมะของเรา ไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลายชานิสามะจักรู้ อัมหากังอัตถิภาวังซึ่งความที่แห่งเราทั้งหลายมีอยู่ ตายะสัญญายะด้วยสัญญานั้น อิติดังนี้ อโหสิได้มีแล้ว เนสัง อิสีนังแก่ฤาษีทั้งหลายเหล่านั้น เตอิสโยอันว่าฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นกริงสุกระทำแล้ว ตถาเหมือนอย่างนั้น นี่คือเป็นข้อสอบสนามหลวงโดยพยัญชนะ 2539 นะครับ อะถะครั้งนั้นอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกเวททีปกะตาปโสอันว่าดาบทชื่อว่าเวททีปกะ กัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ เทวราชาเป็นเทวราชมเหสักโขผู้มีศักย์ใหญ่หุตวาเป็นนิพพติบังเกิดแล้วตะโตในลำดับนั้น อัฏฐมาเสครั้นเมื่อเดือนด้วยทั้งกึ่ง สัมปเต ถึงพร้อมแล้วนะครับตัวอัฏฐมาเสเนี่ยแปลว่ากึ่งแห่งเดือนก็ได้นะครับ เทวราชาเนี่ยแปลได้หลายอย่างนะครับเทวราชหรือแปลว่าพระราชาแห่งเทพหรือเทพผู้พระราชาก็แล้วแต่เป็นสมาสอะไรนะครับตาปโสอันว่าดาบทอิตโรนอกนี้อาทิตวาไม่เห็นแล้วอักคิงซึ่งไฟอัญญาสิได้รู้แล้วว่า สายโกนว่าสหายเมของเรากาลกโตเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหติย่อมเป็นอิตินี้ อิตโรปิเทวราชาอันว่าเทวราชแม้นอกนี้ โอโลเกตวา ทรงแลดูแล้วเทวสิริงซึ่งสิริแห่งเทพ อัตโนของพระองค์นิพัตตักคเนเอวะ ในขณะแห่งพระองค์ทรงบังเกิดแล้วนั่นเทียว อุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่กัมมังซึ่งกรรม ทิสวาทรงเห็นแล้วอัตนากตะกิริยัง ซึ่งกิริยาอันพระองค์ทรงกระทำแล้ว ปัฏฐายะจำเดิมเนคขมมะโต แต่การออกบวช จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า อิทานาหังตัดบทเป็นอิทานิบวกอหังนะครับ อิทานิในการนี้อาหังนั้นว่าเราคันตวาไปแล้วปัสสิสามะจากเยี่ยมสายกังซึ่งสหายมะมะของเราอิติดังนี้วิชหิตวาทรงละแล้วตังอัตภาวังซึ่งอัตภาพนั้นตัดสมิงคเนในขณะนั้น มัคคะมูลหะปุริโสวิยะเป็นราวกับว่าบุรุษแล้วเป็นราวกับว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหนทางหุตวาเป็นขึ้นมานะครับ คันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะตาปสัสสะของดาบทนั้น วันทิตวาไหว้แล้วอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง อะถะครั้งนั้นโสตาปโสอันว่าดาบทนั้น อาหะกล่าวแล้วนางเทวราชานังกะเทวราชนั้นว่า ตวากันว่าท่านอาคโตเป็นผู้มาแล้วกุโตฐานโตแต่ที่ไหนอสิย่อมเป็นอิติดังนี้ เทวราชาว่าเทวราชอาหะกล่าวแล้วว่า นี่นะครับคืออาหะนะครับ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหังอันว่ากระผมมัคคะมูลหะปุริโสเป็นบุรุษผู้หลงแล้วในหนทาง อาคโตเป็นผู้มาแล้วทูรโตวะแต่ที่ไกลเทียวอัมหิย่อมเป็น ตัดบทเป็นอาคโตบวกอัมหินะครับ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปณะก็ไอโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้า เอกโกวะ ผู้ผู้เดียวเทียววสติย่อมอยู่อิมัสมิงฐาเนในที่นี้กิงหรือ โกจิอันว่าใครใครอัญโยปิเมอื่นอีกอัตถิมีอยู่อิติดังนี้ ตาปโสนว่าดาบทอาหะกล่าวเลยว่าสหายโกนว่าสหายเอโกคนหนึ่งเมของเราอัตถิมีอยู่อิติดังนี้ เทวราชาว่าเทวราชปุจิตวาถามแล้วว่าโสสายโกนว่าสายนั้นข้าโตไปแล้วกูหิงฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ ตาโสนว่าดาบทอาหะกล่าวแล้วว่า สหายโกนว่าสหายวสติย่อมอยู่เอตัสมิงปัปพเตที่ภูเขานั่นปณะแต่ว่าสหายโกนว่าสหาย อัคคิงณชาเลติไม่ยังไฟให้โพลงแล้วอุโปสถทิวเส ในวันแห่งอุโบสถโสสหายโกนว่าสหายนั้นมะโตจักเป็นผู้ตายแล้วภวิสติจักเป็นนูนะแน่อิติดังนี้ เทวราชานว่าเทวราชอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ ตาปโสนว่าดาบทอาหะกล่าวแล้วว่าเอาโสดูก่อนท่านผู้มีอายุเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เทวราชานว่าเทวราชอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ โสสหายโกอันว่าสหายนั้นอาหังคืออันว่ากระผมอิติดังนี้ ตาปโสนว่าดาบทปุจิถามแล้วว่าตะวังอันว่าท่านนิพัตโตเป็นผู้บังเกิดแล้วกุหิงฐาเนในที่ไหนอติย่อมเป็นอิติดังนี้ เทวราชานว่าเทวราช อาหะกล่าวแล้วว่า อาหะอยู่ตรงอัฐินี่นะครับ อาหังอันว่าเรา เทวราชาเป็นเทวราชเหสโขผู้มีศักย์ใหญ่ เทวราชาว่าเทวราชอาหะกล่าวแล้วว่า อาหะอยู่ตรงนี้นะครับ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาหังอันว่ากับผมเทวราชาเป็นเทวราชมเหสโขผู้มีศักย์ใหญ่ อุตวาเป็นนิพพัตโตเป็นผู้บังเกิดแล้วเทวโลเกในเทวโลกอัสมิย่อมเป็น ตัดบุตรออกมานะครับ อะหังอันว่ากระผมอาคโต เป็นผู้มาแล้วปุณะอีกจินตเนนะขึ้นมานะครับด้วยความคิดว่าอะหังอันว่ากระผมปัสสิสามิจักเยี่ยมไอยังซึ่งพระผู้เป็นเจ้าอิติดังนี้อัมหิย่อมเป็น เลขในซ้อนเลขในนะครับ อุปัฏฐโว อ่านว่าอุปัฏฐวะ โกจิอะไรอะไร อัตถิมีอยู่ไอยานังแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายวสันตานังผู้อยู่อยู่อิมัสมิงฐาเนในที่นี้อปินุโข บ้างหรือหนอแล อิติดังนี้ ตาปโสนว่าดาบทอาหะกล่าวว่าเอาโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ อามะเอเอวังกันว่าอย่างนั้น อะหังกันว่ากับผม นิสายะอาศัยแล้วหัตถิงซึ่งช้างกิละมามิย่อมลำบากอิติดังนี้ เทวราชาว่าเทวราชปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปณะก็หัตเถียนว่าช้างทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำ กิ่งซึ่งอะไรโวแก่ท่านทั้งหลายอิติดังนี้ตาปโสนว่าดาบทอาหะ กล่าวแล้วว่า หัตถีอันว่าช้างทั้งหลายลันดัง ยังคูดปาเตนติให้ตกไปอยู่สัมมัชนัฏฐาเนในที่เป็นที่กวาด หัตถีอันว่าช้างทั้งหลายปหาริตวาเขี่ยแล้วปาเทหิด้วยเท้าทั้งหลายอุทรันติ ย่อมคุยขึ้น ฟังสูงซึ่งดินร่วนโสอาหังตัดบทเป็นโสอาหังนะครับ อันว่าเรานั้น ฉัดเดนโตทิ้งอยู่ลันดังซึ่งคูดกโรนโตกระทำอยู่ปังสูงซึ่งดินร่วนสมัง ให้เสมอกิละมามิย่อมลำบากอิติดังนี้ เทวราชาว่าเทวราชปุชิถามแล้วว่าปณะก็ตุมเพอันว่าท่านอิจฉะย่อมปรารถนาอนาคมนังซึ่งการไม่มาเตสังหัตถีนัง แห่งช้างทั้งหลายเหล่านั้นกิ่งหรืออิติดังนี้ ตาปโสนว่าดาบทอาหะกล่าวว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอามะเอเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เทวราชาว่าเทวราชวัตวาขึ้นมานะครับกล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นอาหังนั้นว่าเรากริสามิจะกระทำอนาคมนังซึ่งการไม่มาเตสังหัตถีนัง แก่ช้างทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้อทาสิได้ให้แล้ว หัตถิกันตะวีนังจะเอวะซึ่งพินอันยังช้างให้ใคร่ด้วยนั่นเทียวหัตถิกันตะมันตังจะ ซึ่งมนอันยังช้างให้ใคร่ด้วยตาปสัสสะแก่ดาบท จะปนะก็แล เทวราชาว่าเทวราชทะทันโตเมื่อถวาย ทัสเสตวาแสดงแล้วตันติโยซึ่งสายทั้งหลายติดโสสามวีนายะแห่งพิน ตาประสังยังดาบทอุคันหาเปตวาให้เรียนแล้วปันเตซึ่งมนทั้งหลายตโยสาม อาจิกิตวาตรัสบอกแล้วว่า มันเตครั้นเมื่อมนอิมัสมิงนี้ตยานท่านปหริตวาดีดแล้วตันติงซึ่งสายอิมังนี้วุตเตร่ายแล้ว หัตถีอันว่าช้างสกโกตาไม่อาจอยู่นิวัติตวาโอโลเกตงปีแม้เพื่ออันกลับแล้วแลดูปลายันติย่อมหนีไป อิมัสมิงมันเตครั้นเมื่อมนนี้ตยานท่าน ปหริตวาดีดแล้วอิมันตันติงซึ่งสายนี้วุตเตร่ายแล้ว หัตเถียนว่าช้าง นิวัติตวาปัจจโตโอโลเกตา กลับแล้วแลดูอยู่ข้างหลัง ปลายันติย่อมหนีไป อิมัสมิงมันเตครั้นเมื่อมนนี้ตยานท่านปหริตวาดีดแล้วอิมันตันติงซึ่งสายนี้วุตเตร่ายแล้ว หัตถีอันว่าช้างยูถปติ ตัวเป็นเจ้าแห่งโขลงอุปนาเมนโตน้อมเข้าไปอยู่ปิดถิงซึ่งหลัง อาคาจติย่อมมาอิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วว่า ยังกรรมมากันว่ากรรมใดโวอันท่านทั้งหลายรุจติย่อมชอบใจ ตุมเหว่าท่านทั้งหลายกรายะพึงกระทำตังกรรมังซึ่งกรรมนั้นอิติดังนี้ วันทิตวาไหว้แล้วตาประสังซึ่งดาบทปักกามิหลีกไปแล้ว ตาประโสนว่าดาบท วัตวา ร่ายแล้วปลายนะมันตังซึ่งมนเป็นเครื่องยังช้างให้หนีไป ปหริตวาดีดแล้วปลายนะตันติงซึ่งสายเป็นเครื่องยังช้างให้หนีไป หัตถียังช้างทั้งหลายปลาเปตวาให้หนีไปแล้ววสิอยู่แล้ว ตัสมิงสมเยในสมัยนั้น ราชาว่าพระราชาปรันตโปนามะพระนามว่าปรันตปะอโหสิได้มีแล้วโกสัมพียังในเมืองชื่อว่าโกสัมพี เอกทิวสังในวันหนึ่งโสราชาอันว่าพระราชานั้น ตัปปมาโนทรงผิงอยู่ พาลาตะปังซึ่งแดดอ่อน สัตทิงกับ เทวิยาด้วยพระเทวีคัพพินิยาผู้มีพระคันนิสีธิประทับนั่งแล้วอากาสตะเล ที่พื้นแห่งอากาศ เทวีอันว่าพระเทวี ปารุปิตวา ทรงห่มแล้ว รัตตะกัมพลังซึ่งผ้ากัมพลสีแดงสตะสหัสสักคณิกัง อันประกอบแล้วด้วยค่า100,000ปารุปนังอันเป็นเครื่องห่มปรัญโยของพระราชา นิสินนาประทับนั่งแล้วสมุลละปมานา ทรงเจรจาอยู่สัตทิงกับปรัญญาด้วยพระราชา นีหริตวาทรงนำออกแล้ว ราชมุติกัง ซึ่งพระธรรมรงค์ของพระราชา ก็คือแหวนนะครับ สตาสาสักขณิกัง อันประกอบแล้วด้วยค่า100,000อังคุลิโตจากพระองคุลีรัญโยของพระราชา ปิลันทิทรงประดับแล้ว อังคุลิยังที่พระองคุลีอัตโนของพระองค์ก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านได้ติดตามในตอนต่อไป